ราศีธนู ราศีธนูเรื่องของความรักนะคะ เห็นไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะ ดิฉันตีความหมายสองแง่ก่อนนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่มีใครนะคะ ตอนนี้น่าจะเจอคนที่ถูกใจนะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีนะคะ ค่อยๆเริ่ม คนนี้เข้ามาแบบไหน ดิฉันคิดว่าคนนี้เข้ามาเหมือนเป็นมิตรภาพนะคะ เหมือนกับเข้ามาถ้าเป็นเรื่องของการงานก็ได้นะคะ เหมือนกับเจอกันในเรื่องของการงาน เขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาเทรน เข้ามาสอน เพราะลักษณะไพ่มันขึ้นมาเนี่ย เหมือนกับ เอ่อ อบรมสั่งสอนอะนะคะ อบรมสั่งสอนนี่ไม่ใช่แบบว่าตีความหมายถึงตามอบรมสั่งสอนนะ หมายถึงว่าเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาดูแล เข้ามา support เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะดูลักษณะหน้าไพ่มันขึ้นแบบนี้นะคะ เหมือนอีกคนนึงกำลังแนะนำบอกกล่าวอะไรอีกคนนึงนะคะ ก็เลยจะตีความหมายว่าคนที่คุณจะได้เจอเนี่ยน่าจะมาจากแนวแนวนี้นะคะ ก็คืออาจจะเป็นคนที่ เข้ามาช่วยเหลือเรานะคะ เข้ามา ช่วยแก้ไขปัญหาอะไรให้เรานะคะ ถามว่าดีไหม เท่าที่ไพ่เห็นเบื้องต้นดีนะคะ เป็นเหมือนมิตรภาพดีๆแล้วนะคะ และสำหรับคนที่มีคู่ล่ะเป็นยังไง เป็นคู่ก็เหมือนกับช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่เข้ามาแก้ไขมาปรับปรุงมาเจรจา เอ่อ เหมือนกับมาเขาเรียกว่าคล้ายๆกับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ อยู่ในช่วงที่จะได้กลับมาคุยกันมันมีโอกาสอะนะคะ พอไพ่มันขึ้นมาเหมือนกับว่าคล้ายๆมีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันเนี่ย จังหวะมันให้ แต่ว่าจะปรับไม่ปรับเนี่ยมันก็ขึ้นแล้วแต่เจ้าชะตานะคะ เจ้าตัวบางคนเรารู้สึกว่าถึงแม้เขาจะกลับมาง้อกลับมาชวนคุยเงี้ยแต่ใจเราไม่ให้อภัยอะ อย่างที่บอกว่า ทุกคนเนี่ยนะคะ เหมือนกับไพ่เขาขึ้นมาว่ามีแนวโน้มจะเป็นแบบนี้ แต่ไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องเป็นไปอย่างที่ไพ่บอกซะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขึ้นอยู่ว่าเราจะจัดการกับสิ่งที่เราเจอยังไงนะคะ เหมือนกับ จะอธิบายยังไง เหมือนกับ เอ่อ คุณเดินผ่านร้านก๋วยเตี๋ยว คุณจะแวะกินไหม คุณจะกินก็ได้ไม่กินก็ได้ ก็จะมีคนที่แวะเข้าไปกิน แล้วคนที่เดินเลยผ่านไปอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับสิ่งที่คุณจะเจอข้างหน้าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คุณอยากได้ไหมนะคะ ทุกๆเรื่อง ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องไม่ดี มันก็มีโอกาสที่คุณจะ เจอก็ได้ ไม่เจอก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น ฟังไว้แล้วก็ดูความเป็นจริงด้วยนะคะว่า มันจะเป็นไปได้ยังไง อย่าไปเชื่อไพ่ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าดิฉันรู้สึกว่าบางคนพอไปเจอไพ่ที่บอกว่าไม่โอเคเงี้ย เหมือนกับเรามุ่งหวังกับคนนี้ไว้มากเลย เราอยากจะสมหวังกับเขา พอไพ่บอกว่า โอกาสเป็นไปได้ยากนะ หรือว่าจะมีปัญหาให้ห่างกัน คุณก็เริ่ม ใจคุณก็ถอยแล้วนะคะ อย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกต้องนะคะ คุณก็ต้องดูความจริงของสิ่งที่คุณเจอประกอบด้วยนะคะ อ่า ไพ่อีกใบหนึ่งถามว่าเป็นยังไงคะ ถ้าคนที่เพิ่งเริ่มรู้จักกันนะคะ เพิ่งเริ่มที่จะสานสัมพันธ์เนี่ย ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเหมือนกับ คุณต้องเข้าไปดู มันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณสองคนน่ะนะคะ มันต้องมีคนอื่นเนี่ยนะคะ เพราะลักษณะไพ่เนี่ยสามคนละ มันเหมือนกับว่าความรักของคุณ ไม่ใช่เป็นความรักโดยอิสระอะค่ะ อาจจะมีเรื่องของครอบครัวเขา ครอบครัวเรา มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าอาจจะมีคนไม่เห็นด้วยก็ได้นะคะ หรือมีคนคอยจับตาดูความสัมพันธ์ของคุณอยู่ก็ได้ หรือสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเป็นยังไง อย่างบอกมีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วอับมาความไง ก็คือถ้าคุณอยากจะสานความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อไปไพ่ใบนี้ดูลักษณะไพ่นะคะ มันเป็นไพ่ของการดูแลนะ ก็คือคุณต้องกลับมาดูแลเทคแคร์กันนะนะคะ ให้อภัย แต่บางเรื่องอย่างที่บอกค่ะ มันพูดยากว่าจะอภัยหรือไม่อภัยมันดู มันมีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ ความยิ่งใหญ่อะ บางทีมันมันยากที่จะบอกว่าจะให้อภัยหรือไม่อภัยแต่ไพ่มันขึ้นมาคล้ายๆแบบนั้นนะคะว่าเอ่อให้คุณดูว่าคุณจะกลับมาดูแลกันยังไง ต่อไปก็เป็นเรื่องของ สุขภาพนะคะ สุขภาพก็ยังเข้มแข็งดีอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะเจอปัญหาเรื่องของช่วงนี้คิดเยอะนิดนึงนะคะ เรื่องของจิตใจก็อาจจะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาน่าจะเป็นเรื่องของจิตใจนะ ดิฉันคิดว่าจิตใจอาจจะไม่ค่อย เหมือนกับมีปัญหาแล้วค่ะ เหมือนมีเรื่องที่จะต้องคิดต้องดูแลเนาะ อ่า ถ้าขึ้นแค่สองใบนี้นะคะ ดิฉันก็จะบอกว่าสุขภาพร่างกายยังไม่เห็น ไม่เห็นว่าจะเป็นอะไรนะ น่าจะเป็นเรื่องของจิตใจมากกว่า แต่ว่าไอ้ความทุกข์ความกังวลที่คุณอยู่เนี่ยมันมีทางออกนะคะ แต่คุณต้องค่อยๆเดินไปหาทางออกของมันนะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งโอกาสนะคะ ถ้าใครได้ไพ่ใบนี้ในตำแหน่งของการงานเนี่ย การเงินอย่างเงี้ยนะคะ คนนั้นเนี่ยบอกเลยว่ามีดวงเป็นเศรษฐี อ่า แต่มันต้องดูไพ่ประกอบใบอื่นด้วยนะคะ แต่ไพ่ใบนี้นี่อย่างที่บอกว่ามันมาขึ้นเรื่องตำแหน่งของสุขภาพนะคะ จะตีความหมายว่าอะไรที่คุณเป็นอยู่ก็แล้วแต่เนี่ย มีโอกาส ที่จะหาย ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ มีโอกาสที่จะหาย หรือมีโอกาสที่จะพบการรักษาที่ดีนะคะ ถ้าเรื่องของจิตใจ ถ้ามันขึ้นปัญหาของเรื่องจิตใจ คุณจะมีทางออก เพียงแต่คุณต้องปรับ แล้วก็หาทางออกให้เจอนะคะ คือไพ่สรุปมันดีนะคะ มันก็เลยจะตีไปในทิศทางที่ดีนะคะ สำหรับเรื่องของสุขภาพ อ่า ไพ่สรุปสำหรับทุกๆเรื่องดีไหมดีค่ะ ทุกๆอย่างที่คุณเผชิญเนี่ยนะคะ เหมือนเวลารักษาได้นะคะ ไพ่ใบนี้มันหมายถึงความคิด การแก้ไขปัญหานะคะ แต่ทุกอย่างแก้ไขปัญหาทุกอย่างไม่ว่าคุณจะคิดตกตะกอนมาดีแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย ทุกอย่างต้องใช้เวลาสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ สังเกตได้ว่าคนที่ราศีใกล้ๆกัน จะมีลักษณะแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เพราะว่า เอ่อ เดือนเกิดมั้ง คือเราดูแค่เฉพาะตามตำแหน่งของวันเดือนปีเกิดใช่ไหมคะ แต่ว่าคนเราเนี่ยบางทีเราเกิดช่วงใกล้ๆกันเนี่ย สังเกตดูก็ได้นะคะว่ามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ส่วนใหญ่มันจะมีอะไรบางอย่างคล้ายๆกัน อาจจะไม่ได้ตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะมีบางอย่างที่เหมือนๆกันนะคะ โดยรวมสรุปของชาวราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิ เอ่อ ประจำเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็จะบอกว่าให้ระวังเรื่องการมีปากเสียงนะคะ กับคนรอบข้างใครก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นมิตรกันรู้สึกดีๆต่อกันเนี่ยช่วงนี้เนื่องจากความสนิทสนมหรือบางทีการที่เหมือนกับ การที่เราทำตัวคุ้นเคยใกล้ชิดสนิทสนมกันมากเกินไปเนี่ยอาจจะนำมาซึ่งปัญหาความขัดแย้งแต่ถามว่าปัญหาความขัดแย้งเนี่ยแล้วเขาจะมาทำร้ายเราไหมหรือเขาจะมาทำให้เราเสียหายไหมก็ไม่เพียงแต่เขาจะห่างๆออกไปนะคะก็คือเหมือนกับเสียมิตรภาพไปให้ระวังเรื่องคำพูดคำจานะคะ การงานดีๆอยู่เนี่ยก็อาจจะมีเหตุการณ์อะไรไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นการเลิกจ้างงานนะคะหรือว่าถูกลดเงินเดือนนะคะหรือเหมือนกับมันมีภาวะอะไรบางอย่างบีบบังคับให้คุณอยากจะไปหางานใหม่หรือว่าจะไปทำอะไรใหม่ๆก็ตามถึงแม้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้านั้นน่ะมันยังไม่แน่นอนนะคะแต่มันเป็นไพ่เหมือนแบบคุณอยากจะไปอ่ะ นะคะเรื่องของการเงิน เรื่องของการเงินเนี่ยจะบอกว่าตอนนี้สิ่งที่คาดหวังไว้อาจจะอยากจะซื้ออะไรอยากจะได้อะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนอย่างที่ต้องการสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอาจจะอย่างที่อยากบอกว่ามันเหมือนกับว่า ไม่ได้ไม่ได้ตามมูลค่านั้นนะคะหรือแทนที่จะได้สองชิ้นอาจจะเหลือชิ้นเดียวหรือว่าต้องลดสเปคลงอยากได้ราคาขนาดนี้ของราคาขนาดนี้มือถือรุ่นนี้อะไรเงี้ยอาจจะได้รุ่นที่รองลงมาหรือเหมือนกับว่าตอนนี้มีรายได้เข้ามาก็จริงนะคะแต่ก็มีรายจ่ายเข้ามาเต็มเลยช่วงนี้นะคะทั้งรายจ่ายที่คาดไว้แล้วรายจ่ายไม่ได้คาดไว้เงี้ยแต่มันจะมาพร้อมๆกันอยู่ดีๆรถก็มาเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือแบบไม่ได้คาดไว้ว่าจะต้องจ่ายก้อนนี้ก็ต้องเสีย แต่ถามว่าโอเคไหมผ่านได้ค่ะไม่ต้องเครียดมากนะคะผ่านได้เพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาโอเค ความรักนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอความรักหรือว่าคนที่เราถูกใจเนี่ยจากการที่เหมือนกับเขาเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้นะคะหรือว่าเหมือนกับเราเข้าไปทำงานที่ใหม่ก็ได้มีคนเข้ามาสอนงานมีคนเข้ามามันเหมือนกับว่ามีคนพาเราพ้นออกจาก ปัญหาตรงนั้นน่ะนะคะ ก็ถามว่าดีไหมก็โอเคแต่ว่าต้องดูกันไปยาวๆนะคะไม่ใช่ตัดสินใจปุบปับยังไม่มีอะไรชัดเจนในช่วงนี้นะคะส่วนสำหรับคนที่มีปัญหากับคนรักอยู่ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่มีโอกาสที่ได้กลับมาคุยกันปรับความเข้าใจนะคะหรือว่ามันเหมือนกับว่าการให้อภัยก็ได้นะคะ เรื่องของสุขภาพโอเคนะคะถึงแม้จะมีปัญหาอะไรอยู่ก็ตามไพ่มันขึ้นมาว่ามีโอกาสหายนะคะหรือพบการรักษาใหม่ๆนะคะถ้าเรื่องของจิตใจหมายถึงว่าช่วงนี้คุณเริ่มที่จะทำใจได้แล้วนะคะหรือว่าปัญหาหนักอกอะไรที่คิดไม่ออกที่ผ่านมาช่วงเนี้ยมันจะได้คุณได้เห็นทางออกของมันนะคะแต่ภาวะการทุกอย่างจะเป็นไปอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะไม่เปลี่ยนอย่างปุบปับ นะคะ แต่ถามว่ามีทางออกที่ดีไหมไพ่มันขึ้นมาว่าเป็นทางออกที่ดีอะนะคะ ที่เรายอมรับได้ แต่ว่ามันจะช้ามันจะนานหน่อยเท่านั้นเองในทุกๆเรื่องนะคะ สรุปเป็นอย่างนี้ค่ะของมังกร ขอบคุณและสวัสดีค่ะ